สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่แต๋มก็จะพามาซามิไปเที่ยวหาย่าที่ทตโทรินะคะ เราต้องตื่นกันแต่เช้าค่ะ เพราะเราต้องนั่งรถบัสช่วงประมาณ6โมงเช้านะคะ 6โมงเช้าของญี่ปุ่นนะเวลานี้ก็ยังมืดอยู่เลยค่ะ สภาพอากาศก็จะหนาวเลยนะคะ เราต้องไปที่สนามบินขึ้นเครื่อง9โมง เครื่อง9โมงค่ะ นั่งรถบัส6โมง7นาทีนะคะ แล้วก็พากันตื่นแต่เช้า อันนี้คือท่ารถบัสค่ะ จากที่เราพักเดินมาท่ารถบัสก็ประมาณ3นาทีนะคะ รถบัสมาแล้ว เราก็ต้องถึงเวลาแล้วขึ้นรถบัสกันแล้วนะคะ รถบัสนี้ของมาซามิก็จะจ่ายอยู่ที่ครึ่งราคา ผู้ใหญ่เต็มราคานะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ 1,400 เยน เด็ก 700 เยนค่ะ ในรถบัสนะคะ ถึงสนามบินแล้วค่ะ พอถึงสนามบินก็จะมีพนักงานเขาเอากระเป๋าลงมาให้เรานะคะ เราก็ไปเอากระเป๋าของเราแล้วเดินเข้าไปเช็คอินในสนามบินค่ะ มาสามีจัดการเข็นกระเป๋าของตัวเองนะคะ ต้องรับผิดชอบกระเป๋าของตัวเองค่ะ ภายในสนามบินวันนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะเป็นช่วงวันหยุดของคนญี่ปุ่นค่ะ เราจะเอากระเป๋าเข็นไปเช็คอินนะคะ ต้องฝากกระเป๋าไว้ก่อน สัมภาระเราเยอะค่ะ เพราะว่าเราจะไปเล่นสกีกันนะคะ ไปเล่นหิมะกัน เสื้อผ้าหรืออะไรเราก็ต้องเยอะหน่อย เอาไป2กระเป๋านะคะ ไปแค่ไม่กี่คืน แต่ใช้กระเป๋า2กระเป๋าเพราะเป็นเสื้อผ้า บรรยากาศในสนามบินนะคะเพื่อนๆ เป็นช่วงที่เราเช็คตั๋วค่ะ แล้วก็พอได้ตั๋วเสร็จเราก็จะเอากระเป๋าไปฝากนะคะ ช่วงเอากระเป๋าไปฝากคนเยอะ เราก็จะต่อแถวยาวหน่อย ใช้เป็นการฝากเครื่องนะคะ เป็นเครื่องฝากกระเป๋าค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะจัดการของเราเองหมดเลย ป๊าป๊าอยู่เลยทำเป็นค่ะ ถ้าป๊าป๊าไม่อยู่ก็ยังทำไม่เป็นน่ะค่ะเรายังไม่เข้าใจว่าเราต้องทำยังไง ส่วนมากก็จะไปฝากที่เคาน์เตอร์ ก็จะมีพนักงานเขาทำให้ใช่ไหมคะ อันนี้คือป๊าป๊าเขาจะจัดการเข้าเครื่องเอง เราก็ต้องกดเช็กทำเองทุกอย่าง ยังไม่ได้เรียนรู้นะคะ ฝากได้ทีละกระเป๋า อันกระเป๋าแรกเราฝากไปแล้ว อันนี้คือเราเอากระเป๋าที่2ฝากค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะฝากพร้อมกันได้2กระเป๋าเลย ไม่ใช่นะคะ ฝากได้ทีละกระเป๋าค่ะ ก็จะให้มาซามิจัดการนะคะ เพราะมาซามิเขาต้องการจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็เลยให้เขาทำเองจัดเอง ป๊าป๊าก็จะคอยบอกให้กด บอกให้ทำอะไรเขาก็ทำตามอะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการเรียบร้อยนะคะ พอเรากดเข้าไปก็โอเคค่ะเรียบร้อย พอฝากกระเป๋าเสร็จก็มานั่งพักอยู่แป๊บหนึ่ง เราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ อันนี้คือเตรียมตัวกันแล้ว เราจะเดินไปข้างในกันแล้วนะคะ ตรวจสัมภาระที่เราถือนะคะ เพราะเราจะเข้าไปด้านใน พอเข้ามาด้านในเสร็จก็จะมารอตรงเกตของเรานะคะว่าเบอร์ไหน ก็จะเดินไกลสักนิดนึงนะคะ ก็จากที่เราเช็คตรวจเข้ามาภายข้างในอะค่ะ ก็จะเดินอยู่หน่อยนึง ก็จะมานั่งรอตรงเบอร์นี้ได้เวลานะคะ ต้องเบอร์นี้รอเวลาขึ้นเครื่องค่ะ ช่วงนั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ก็เวลาขึ้นเครื่องช่วงนี้เราจะขึ้นกันช่วงเช้าค่ะ ประมาณ 9 โมง
今何時？
今ね、8時。
なんで11時
เราก็จะมาที่สนามบินเร็วเร็วมากเลยอะค่ะ เพราะว่าเราต้องนั่งรถบัส เราต้องมาให้ทันตรงนี้อะค่ะ เลยต้องมาใช้เวลามาก่อน ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็จะต่อแถวเขาก็จะให้เป็นกรุ๊ปค่ะ กรุ๊ป1กรุ๊ป2 มาซามิจะอยู่ที่กรุ๊ป3นะคะ ก็ต่อแถวคือเข้ากรุ๊ป3 เขาก็จะมีความห่าง คือก็จะเซฟตัวเองด้วยอะค่ะ เราเดินขึ้นเครื่องกันนะคะ อากาศที่โตเกียวก็จะไม่หนาวมากค่ะ จะอยู่ที่ 10 กว่าองศา เดินหาที่นั่งในเครื่องนะคะ เจอที่นั่งแล้วค่ะ ก็จะได้ตรงนี้มาสามีเขาก็จะเลือกนั่งริมหน้าต่าง ป๊าป๊านั่งกลาง แม่แต๋มนั่ง ท่าทางนะคะ ริมทางนะคะ ตื่นเร็วหน้าตาก็จะ เหนื่อยๆ ในเครื่องเราก็จะดูทีวี ฟังเพลง มาซามิเขาก็มีความตื่นเต้น ใจเขาคืออยากนั่งเครื่องมากนะคะ เด็กเนาะ เริ่มหิวข้าวเราก็ซื้อข้าวปั้นนะคะ ซื้อข้าวปั้นไว้ให้มาซามิ ช่วงนี้ได้เวลาลงจากเครื่องค่ะ นี่คือถึงทนโทริแล้วนะคะ อากาศก็จะหนาวหน่อย ก็เริ่มใส่เสื้อหนาขึ้นทีละนิดนะคะ ช่วงตอนนี้คือยัง ตอนนี้คือเรามารอกระเป๋าก่อนค่ะ ช่วงที่รับกระเป๋ากระเป๋ามาแล้วนะคะ กระเป๋าใบนี้ค่ะ เราเอากระเป๋ามา2ใบ อีกลูกคือสีฟ้านะคะ อีกใบหนึ่ง พอได้เสร็จเราต้องเข็นไปข้างนอก เข็นไปข้างนอกแล้วเราเช่ารถนะคะ จากที่นี่ เราจะเช่ารถ เราเช่ารถอยู่ 3 วัน 2 คืนค่ะ ราคาอยู่ที่ ประมาณวันละ
นี่มา こっちに。
1 ใบ 1 ใบกว่า ประมาณ 5,000 ค่ะ วันละ 5,000 นะคะ ที่สนามบิน โยนาโงะ
今11 時じゃん。なんで ?10 時10分。
ทนโทรินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราเช่ารถไว้ จะเป็นรถของโตโยต้า
何時に
ทางแถบนี้ค่ะ จะมีรถโตโยต้ารถนิสสัน แล้วก็จะมีทั้งหมด3บริษัทค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะจองบริษัทไหนไว้นะคะ เราจองของโตโยต้าค่ะ จะพากันลากกระเป๋ามาเอารถอยู่ข้างนอกนะคะ พนักงานเขาก็จะรอเราอยู่ทางด้านนอก เขาก็จะมีจุดให้ จุดยืนรอเราอยู่ค่ะ เราก็เช่ารถคันใหญ่นะคะ เพราะสัมภาระเราเยอะ แล้วถ้ารถที่เราเช่า เราวิ่งบน หิมะ ถ้าเราใช้รถใหญ่มันจะโอเคกว่าในความรู้สึกนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไง
マー君、車気をつけて。
เราขอเป็นรถคันใหญ่ไว้ก่อน ก็จะมีพนักงานเข้ามาให้เราเช็ครถอะค่ะว่ารถจะมีรอยขีดข่วนไหม
車とか気をつけて。
มีอะไรบ้าง เราต้องเติม ถ้าเราเอารถมาคืนน้ำมันต้องเต็มถัง เพราะก่อนเราขับเขาเติมเต็มถังให้เราเราเอามาคืนเราก็ต้องเติมเต็มถังไว้ให้เขานะคะ
待っててね。動かないよ、マー君。動かない、動かない。マー君、ちょっと来て。
รถคันนี้ค่ะ คันสีขาวนี่ค่ะ รถมาจอดข้างหน้าเสร็จเขาก็จะให้เราขนของขึ้นรถเลยนะคะ
わお、
สัมภาระเราเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ไปแค่ไม่กี่คืนแต่เราใช้
待って、マー君、待って、マー君、そんなに近づかない、危ないから。
ไป ใช้2กระเป๋าเลย เป็นคือเต็มกระเป๋าเป็นเสื้อผ้าเต็มๆทั้งนั้นเลยนะคะ พอได้รถเสร็จเขาก็จะให้เราเช็คว่าตรงไหนมีริ้วรอยรถอะไรไหม ความกว้าง
いいよ。
ยังไง
わあ、広い。
いいよ、ママいいよ。
เขาก็จะเช็คความละเอียดนะคะ
ママから重いから。
いいよ。
ข้างในรถกว้างมากนะคะ
広くていいね、マー君。
รถคันใหญ่ก็จะกว้างก็จะสะดวกสบาย
เรามาถึงทนโทริกันแล้วนะคะ อันนี้คือเราเช่ารถค่ะ
鳥取ゲゲゲの鬼太郎に行きます。
<laughs> ก็เช่ารถนะคะ ก็เป็น
パンプもしに行きます。
<laughs> เราเช่ารถคันใหญ่หน่อยเพราะของเราแบบกระเป๋า เราใหญ่หน่อยอะค่ะ คือเรามาเรายังไม่เข้าบ้านย่านะคะ คือเราจะพามาซามิไปเที่ยวก่อน ก็เลยต้องได้เช่ารถคันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันนะเต๊ไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
鳥取。
เกเกโนเกใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกันนะคะ
เรามาถึงจุดนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดี ช่วงเวลาอาหารเที่ยงนะคะ เราก็เลยเลือกร้านอาหารตรงนี้ค่ะ ร้านนี้ก็จะมีสำหรับเป็นอาหารชุดสำหรับเด็ก แล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะเป็นอาหารทะเลอะค่ะ
気持ちだよ。
รสชาติที่ชิมอาหารร้านนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยเหรอ เป็นเพราะเราหิวหรือเป็นเพราะร้านเขาทำอร่อยเราก็ไม่ทราบนะคะ แต่ยอมรับว่ารสชาติโอเคถูกใจเรามากเลยค่ะ เป็น อันนี้เป็นของมาซามินะคะ ส่วนป๊าป๊ากับมามะจะเลือกเป็นอาหารหน้าทะเลคือซาชิมิอะค่ะ มาแล้วนะคะ อาหารชุดอันนี้อร่อยมากมาย ราคาก็ไม่แพงค่ะ เราอิ่มกินแบบกินอิ่มเต็มเลยนะคะ ขอจบท้ายคลิปไว้ด้วยที่อาหารกลางวันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe
เพื่อไว้ให้ช่องของ maetaem
ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าแม่แต๋มจะพาไปเที่ยวพาไปกินที่ไหนต่อนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ